ตัวอย่างถัดมาเขาให้เราพิสูจน์ว่า cos x ส่วนด้วย1ลบ sin x เนี่ยมีค่าเท่ากับ1บวก sin x ส่วน cos x ก็สำหรับวิธีการนะคะก็เหมือนเดิมใช่ไหมเราต้องพยายามเปลี่ยนให้ทางซ้ายเนี่ยมันกลายเป็นทางขวาให้ได้เลย จากโจทย์เนี่ยมันคือ cos x ส่วนด้วย1ลบ sin x นะคะ สำหรับข้อนี้นะคะ ขั้นตอนแรกที่พี่จะทำเลยเนี่ย ก็คือพี่จะ ทำการ คูณ1บวก sin x เข้าไปทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ ถามว่าทำไมพี่ถึงเลือกคูณตัวนี้เข้าไป คำตอบนะคะก็เป็นเพราะว่า น้องๆเห็นไหมคะว่าฝั่งนี้เนี่ยมันมี1บวก sin x ปรากฏอยู่ และนอกจากนั้นเนี่ยนะคะพี่ก็สังเกตนะว่าถ้าสมมติว่าพี่คูณเข้าไปปั๊บแล้วเนี่ย ตัวข้างล่างเนี่ย มันมีประโยชน์มากๆเพราะว่ามันคือหน้าลบหลังคูณอยู่กับหน้าบวกหลังนั่นเอง ซึ่งพอเราคิดต่อไปเนี่ยแล้วเราก็จะพบว่าที่เราคิดไปเนี่ยถูกแน่นอนค่ะ มาดูกันเลย อันนี้ถ้าคูณเข้าไปนี่นะคะข้างบนก็จะเป็น cos x คูณอยู่กับ1บวก sin x ถูกไหมคะ ส่วนตัวข้างล่างพี่บอกแล้วใช่ไหมว่ามันคือหน้าลบหลังคูณอยู่กับหน้าบวกหลัง น้องๆจำได้ไหมคะว่าหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังเนี่ยออกมาเป็นอะไร จำสูตรนี้ได้ไหมคะ มันคือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยออกมาเป็น1กำลังสองลบ sin ยกกำลังสอง x นะคะ ทีนี้ พี่บอกแล้วใช่ไหมคะว่าคูณออกมาแล้วมันมีประโยชน์มากๆทำไมถึงมีประโยชน์มากๆล่ะ เพราะว่า เอกลักษณ์ที่เราใช้บ่อยมากๆค่ะ cos กำลังสอง x บวก sin ยกกำลังสอง x มีค่าเท่ากับ1น้องๆเห็นไหมคะว่าถ้าพี่ย้าย sin ไป sin กำลังสองไปเนี่ยมันจะกลายเป็น1ลบ sin ยกกำลังสอง x แล้วอีกฝั่งหนึ่งมันคือ cos กำลังสอง x ซึ่งก้อนนี้กับก้อนนี้เนี่ยมันคือตัวเดียวกันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก้อนข้างล่างเนี่ยพี่สามารถเปลี่ยนให้มันกลายเป็น cos ยกกำลังสอง x ได้ถูกปะ ก้อนข้างบนเอาไว้เหมือนเดิมก่อนเนาะ แต่ว่าก้อนข้างล่างเนี่ยมันคือ cos กำลัง 2x ค่ะ เห็นปะ ถ้ามันเป็น cos ยกกำลัง 2x ข้างบนมี cos x อยู่ 1 ตัวเห็นไหมคะ มันสามารถตัดทอนกันได้นั่นเอง ตัดทอนแล้วเหลืออะไรออกมาเนี่ย เหลือแค่ cos เดียวนะคะ ข้างล่าง ก็เลยจะได้เป็น 1 บวก sin x ส่วน cos x ค่ะ ได้แบบนี้เลย ซึ่งก็ตรงกับที่โจทย์ต้องการเลยนะคะ โจทย์ต้องการให้มันกลายเป็น 1 บวก sin x ส่วน cos x นี่เลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทำแบบนี้เลย เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับข้อนี้เนี่ยก็ เราต้องมองให้ออกนะคะว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าเราคูณ1บวก sin x เข้าไปแล้วเนี่ยทั้งเศษทั้งส่วนนะคะ มันจะมีประโยชน์มากๆเนาะเพราะว่า1เลยตัวข้างบนเราจะได้1บวก sin x ออกมา ส่วนตัวข้างล่างเนี่ยพอคูณเข้าไปแล้วมันจะทำให้เราได้ cos ยกกำลัง 2x ออกมา เนาะมันจะได้ cos ยกกำลัง 2x ออกมาส่วนตัวข้างล่าง ก็ประมาณนี้นะคะ คือถ้าสมมติว่าน้องๆคนไหนเนี่ยสามารถท่องเอกลักษณ์ของตรีโกณได้ เยอะแล้วก็คล่องมากๆเนี่ยสำหรับบทนี้พี่ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาแน่นอน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดไปกันค่ะ ตัวอย่างนี้เขาให้เราพิสูจน์ว่า sin x ส่วนด้วย1บวก cos x เนี่ย มีค่าเท่ากับ tan x ส่วน2ค่ะ ก็สำหรับข้อนี้เนี่ยนะคะ พี่อยากให้น้องๆสังเกตเนาะว่า อันนี้เนี่ยมันเป็น x อันนี้เนี่ยก็เป็น x แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยออกมาเป็น x ส่วน2เฉยเลย เพราะฉะนั้นถ้าเจอแบบนี้นะคะ สิ่งแรกเลยที่พี่จะทำเนี่ยก็คือพี่จะพยายามเปลี่ยนเจ้า x 2 ตัวนี้ให้กลายเป็น x ส่วน2ให้ได้ ถามว่าแล้วทำยังไงล่ะถึงจะเปลี่ยน x ให้กลายเป็น x ส่วน2ได้ มาดูเลยค่ะว่าทำยังไง ข้อนี้โจทย์คือ sin x ส่วนด้วย1บวก cos x นะคะ อย่างที่พี่บอกเนาะพี่จะพยายามเปลี่ยน x ตัวนี้ให้กลายเป็น x ส่วน2ให้ได้ ซึ่งสิ่งที่พี่จะทำนะคะก็คือพี่จะเปลี่ยน x ให้กลายเป็น2คูณ x ส่วน2ค่ะ ตัวข้างล่างก็เหมือนกันเนาะเป็น1บวก cos 2คูณ x ส่วน2ค่ะ ทีนี้ ถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็จะตรงกับสูตรของ มุม2เท่าถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็มาแทนสูตรมุม2เท่ากันเลย อันนี้ไซน์มุม2เท่าเนี่ยมันจะออกมาเป็น2ไซน์ cos ถูกไหม ก็เลยจะออกมาเป็น2ไซน์ x ส่วน2 cos x ส่วน2ค่ะ แล้วตัวข้างล่างล่ะ ตัวข้างล่าง มันก็จะกลายเป็น 1 บวก สูตรของ cos มุม 2 เท่า มันมีเยอะแยะเลยใช่ปะมี 3 สูตรแน่เอาสูตรไหนดี พี่ขอเลือกเป็นสูตร cos 2 cos กำลัง2เนาะ ลบ1นะคะ ทำไมถึงเลือกเป็นสูตรนี้ล่ะ ที่เลือกเป็นสูตรนี้นะคะ ก็เพราะว่าพี่สังเกตเนาะว่าข้างหน้ามันมี1อยู่ ถ้าสมมติว่ามันมี1แบบเนี้ย แล้วตรงนี้ตามสูตรมันเป็นลบ1อ่ะ2ตัวเนี้ยก็จะหายไปใช่ไหมคะ แล้วก้อนคำตอบของเราก็จะน้อยลงด้วย เป็นประโยชน์ต่อเรามากๆ แต่ถ้าสมมติว่ามันหายไปเนี่ย มันก็จะเหลือแค่2 cos กำลัง 2x ส่วน2เนาะ มันจะไปตัดกับตัวข้างบนได้ เห็นปะ แต่ถ้าสมมุติว่า ก้อนข้างล่างอ่ะ มันแบบมี2ตัวบวกกัน มันจะทำให้ตัดกับข้างบนไม่ได้ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้พี่ก็เลยเลือกสูตรนี้มาคิดนั่นเอง ทีนี้ถัดมา พี่บอกแล้วใช่ไหมว่า1กับ1อันนี้จะตัดกันได้ เนาะ เพราะฉะนั้นก็ คิดต่อค่ะ ตอนนี้เราได้ออกมาเป็น2 sin x ส่วน2เนาะ cos x ส่วน2ส่วนตัวข้างล่างก็คือ2 cos กำลัง 2x ส่วน2นั่นเอง ซึ่งอันนี้2กับ2ตัดกันได้ถูกไหมคะ แล้ว cos x ส่วน2กับอันนี้เนี่ยก็ตัดไปเนาะ จาก cos กำลัง2ก็จะเหลือแค่ cos เดียว ทีนี้เราก็เลยจะเหลือ sin x ส่วน2ส่วน cos x ส่วน2ซึ่ง sin ส่วน cos มันคือ tan นั่นเองเนาะ ข้อนี้ก็เลยออกมาเป็น tan x ส่วน2ค่ะ ตรงตามที่โจทย์ต้องการแหละ เราแสดงให้เขาดูเสร็จแล้วเนาะว่า sin x ส่วนด้วย1บวก cos x เนี่ยมีค่าเท่ากับ tan x ส่วน2ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ข้อนี้สังเกตเนาะว่าแบบตอนต้นมันเป็น x เฉยๆ แต่ว่าสุดท้ายมันออกมาเป็น x ส่วน2แปลว่าเราควรจะพยายามเปลี่ยน x ให้กลายเป็น x ส่วน2ให้ได้นะคะ เราก็เลยมอง x เนี่ยให้กลายเป็น2คูณอยู่กับ x ส่วน2ซึ่งพอเป็นแบบนี้มันก็คือสูตรมุม2เท่านั่นเอง หน้าที่ของเราก็คือแทนสูตรมุม2เท่าออกมานะคะ แล้วพอแทนเสร็จปั๊บคิดอีกนิดหน่อยก็จะได้คำตอบแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ไปดูตัวอย่างถัดไปกันเลย สำหรับตัวอย่างนี้นะคะ เขาให้เราพิสูจน์ว่า cos 3x ลบ cos 5x มีค่าเท่ากับ sin 3x บวก sin 5x สำหรับข้อนี้ น้องๆเห็นแล้วสังเกตไหมคะว่าแบบเราควรจะใช้ เอกลักษณ์หรือว่าใช้สูตรไหน มันเป็นสูตร cos ลบ cos เห็นไหมคะ แล้วมันก็เป็นสูตร sin บวก sin cos ลบ cos น้องจำได้ไหมคะว่ามันออกมาเป็นอะไร cos ลบ cos ได้ออกมาเป็นลบ2 sin half sum sin half diff นะคะจำได้เปล่า แล้วข้างล่างล่ะ sin บวก sin sin บวก sin มันได้เป็น2 sin half sum cos half diff นะคะ มาแทนสูตรนั้นเลยค่ะ โจทย์เนาะมันคือ cos 3x ลบ cos 5x ส่วนด้วย sin 3x บวก sin 5x เนาะ ซึ่งเนี่ยพอเราเห็นมันเป็น cos ลบ cos ใช่ไหม เราก็แบบ ควรจะแทนเป็นลบ2 sin half sum half sum ก็คือบวกกันหาร2ถูกไหมคะ แล้วก็ sin half diff half diff ก็คือ ลบกัน ส่วน2นั่นเอง ตัวข้างล่างล่ะ sin สูตร sin บวก sin มันคือ2 sin half sum ถูกไหมคะ cos half diff พอแทนเสร็จปั๊บจะได้อะไรออกมาคะ เห็นไหมคะว่า2กับ2อันนี้ตัดกันได้เนาะ มีอะไรตัดกันได้อีก ชัดเจนเลย อันนี้กับอันนี้ตัดกันได้เห็นปะ เพราะมันเหมือนกันเป๊ะๆเลย ก็ต้องตัดกันได้แน่นอนแหละ มาคิดที่เหลือค่ะ แน่นอนอันนี้ยังเหลือลบอยู่1ตัวเนาะ ถัดมาตัวนี้ มันคือไซน์อะไรคะเนี่ย 3x ลบ 5x เป็นลบ 2x เนาะ ลบ 2x ส่วน2มันก็คือ ลบ x นั่นเองนะคะ ก็เป็นไซน์ลบ x ตัวข้างล่างข้างหลังนี้มันเหมือนกันถูกปะ ก็ต้องออกมาเป็น cos ลบ x ค่ะ ทีนี้มันเป็น ไซน์กับ cos ของมุมติดลบใช่ปะ ต้องทำยังไงเนี่ย สำหรับไซน์ก็จะต้องดึงติดลบออกไปนั่นเองนะคะ แล้ว cos ล่ะ สำหรับ cos ก็ตัดลบทิ้งไปเลย ก็เลยได้ออกมาเป็นลบของลบไซน์ส่วน cos ถูกไหม ซึ่งลบกับลบเจอกันเนี่ยมันกลายเป็น บวก ข้อนี้ก็เลยเหลือไซน์ส่วน cos ซึ่งไซน์ส่วน cos มันก็คือ แทนนั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็เลยเสร็จแล้วค่ะ เราได้แล้วเนาะว่าทางซ้ายมันเนี่ยมันเท่ากับทางขวาแหละ ก็สำหรับข้อนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่สงสัยเนาะว่าทำไม ถึงรู้ว่าต้องแบบ cos ลบ cos แล้วแบบแทนสูตรนี้ออกมาคำตอบก็คือจริงๆแล้ว พี่ก็ตอนที่ทำครั้งแรกนะคะ พี่ก็แบบไม่ได้มั่นใจหรอกว่ามันต้องทำแบบนี้ แต่ว่า ต่อให้เราไม่มั่นใจเนี่ยนะคะ แต่ว่าเราทำอย่างน้อยเราก็อาจจะยังได้คำตอบเนาะ แต่ถ้าสมมุติว่า เราไม่ทำเลยอะยังไงเราก็จะแบบ ไม่ได้คำตอบแน่ๆ อย่างที่บอกนะคะ พี่แนะนำให้ รู้จักสูตรไหนก็แบบลองแทนไปให้หมดเลย เนาะ แล้วสุดท้ายเนี่ย มันก็อาจจะได้คำตอบออกมาเอง ตามนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่าง ถัดๆไป ในเทคถัดไปนะคะ
ดูจนจบเลยคิดถึงกันใช่ไหม